ไหวพี่ไหวพี่
มึงเกิดได้ไงอะ
ยังเหลือเยอะเลยพี่ อ๋อโดนพี่ไปโดนคนเดียวอะพี่
เริ่มต้นหลุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ นานๆทีอะพี่
เพื่อนเพื่อนไม่ช่วยเหรอ่ะเพื่อนไม่ช่วยเหรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีวี่แววเลยพี่ ไม่มีวี่แวว ของหมอตำรวจเลยพี่ เพื่อนด้วย
มาอุ้มที่ไหนอ่ะ
อะไรนะพี่
ลายบ้านเหรอ
ผมหมอบอกได้เหรอะพี่ ลายในฝันนะเลยพี่
เออลายในฝันอะ
ก็ โอ้ยไปหลายที่อะพี่แทบจะทั้งแมปอะ
ใช่เหรอ
ไปแทบทุกที่อะ
มึงนี่ มึงขับหนีตำรวจเหรอ แบบไม่ให้ตำรวจเจอเหรอ
ไม่ไม่เจอเลยเลยพี่ อันผมบอกผมว่าไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยพี่ ต้องมีปืนบวกห้าพี่ถึงจะสบายหน่อยตอนนี้แบบ จะได้เป็นตำแหน่งแบบช่วยเพื่อนหน่อย ตอนนี้คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยช่วยเพื่อนยากมากเลย
ได้ไฟตรงๆปะ
แล้วก็ ถ้าไฟลงเหรอมันยังไฟไม่จบเลยพี่วันเนี้ยแบบมันสองไฟแล้วตำรวจมาเบรกก่อนอะ จากที่ดูคือ กำลังพอกำลังได้เปรียบเงี้ยก็ ตำรวจมาพอดีไง ก็เลยแบบไม่ได้อุ้มเลย แล้วพวกผมแม่งห่วงไฟก็ได้ไงไม่ได้อุ้มกันเลยคือฝั่งเขาแบบตีเสร็จแล้วเขาก็แบบ ห่อแล้วก็ไปเลยอะฝั่งผมก็คือแบบจะไฟให้จบคนเดียวอะคือไฟได้ประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีอะพี่ตำรวจมาปุ๊บก็คือไม่ได้ไม่ได้ห่อแล้วมันต้องมันต้องเอาตั้งแต่เริ่มเลยอะ
เออ
ฝั่งนู้นคันคันใครวะน่ะ
ระบบดีปะระบบดีปะระบบดีปะ
อะอะไรนะพี่
ระบบดีปะแก๊งอะ
ใครอะ
อืมถ้าเรื่องฝีมือผมมองว่ามันมีกันอะแต่แค่มันยังไม่ได้ไปทางเดียวกันยังไม่ค่อยรู้หน้าที่กันอะ
ลุงเหรอ ไหนอะ
ผมก็ยังพูดอะไรไม่ได้ค่อยได้อะเพราะผมก็มือใหม่ด้วยไง
นิวเจนเหรอดับเบิลเฮดนิวเจนเหรอ
ใครอะไม่รู้มองไม่เห็น
อะไรนะพี่
ดับเบิลเฮดนิวเจนเหรอ
ประประมาณนั้นเลยพี่ไอ้ยกับผมผมเริ่มซึมซับแล้วผมว่าอีกนิดนึงผมน่าจะใกล้ได้ละ ตอนนี้ผมกำลังอันนี้ไงพี่กำลังแบบทดสอบไปอยู่คือแบบให้มันลากบ่อยๆไงจะได้แบบ จำลายก่อนพี่
ไม่มีลายเป็นของตัวเองเหรอวะ
โอ้พี่ผมไม่เคยมา battle นี้เลยผมไม่เคยมาเล่นแบบ feel แบบว่าลากทุกที่เลยปกติผมเล่นกับมันมีเล่นกับอะไรนะถนนอย่างเดียวอะพี่ นี่ครั้งแรกของผมเลย
อ๋อ ขึ้นเขาเหรอพวกขึ้นเขายังไม่เคยเจอเหรอ
ใช่ใช่ใช่กำลังแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่ นอนให้มันลากแหละ
<laughs> อันนี้สอง
อะไรนะพี่
เออ
วันนี้วันนี้ผมเพิ่งกับทำมันเอ๋อนะพี่เหลือประมาณไม่ต่ำกว่าแปดนาทีหรือเจ็ดนาทีอะ
เออ
แต่วันนี้ผมโดนไล่ด้วยนะ แล้วพี่พี่แจ็ครับแล้วคนนั้นมาอย่างพี่ คนคนที่ถึงเงินนะพี่
อะไรนะ
คนที่ถือเงินมายังพี่
ยังไม่เห็นเลย ไอ้บอสสองรอบแล้วไม่เห็นคนชื่อบอสอะ
อ๋อใช่น้องมาโดนไปสองรอบแล้วมันเนี่ยพี่
ใช่ครับพี่
หายปะ
ไม่หายพี่
บัตรมีกี่ใบไอ้หวัง
มีอยู่สี่ครับ
โหเยอะอะพี่ผมเยอะมากเลยประมาณ
หวังอะ แปดสิบ
เกือบเกือบถึงอะพี่
ใช่เหรอ
ผมผมได้เรื่อยๆอะพี่ผมบอกแค่นั้นแหละถ้าผมไม่โดนดักอะ ไม่แม่งอุ้มได้ทั้งวัน
ถ้าโดนดักอะ
ถ้าโดนดักก็ผมจำอะพี่ใครแม่งเอาผมอะ
งอมปะถ้าหายอะ มาแป๊บเดียวหาย <laughs> งอมปะ
ห้ามห้ามมาไม่ด้วยขายงอมไหม งอมดิพี่ก็ก็ก็แบบหมดไปเยอะเหมือนกันแบบปืนบวกสี่กับไม้พูอะพี่ คิดคิดแล้วก็แบบโอ้
<laughs>
ยี่สิบกว่าล้านได้อะ
ไม่มีเพื่อนมาเยี่ยมเลยเหรอ
อ๋อเพื่อนเพิ่งเอาของมาให้เมื่อกี้แล้วไปแล้วพี่ไม่น่าจะแบบไป ไม่รู้แม่งไม่รู้มันทำอะไรต่อไม่รู้
มันไม่เข้าบ้านเลยเหรอ
มึนๆกับมัน มึนๆกับมันอยู่อะไรนะพี่
คนที่อุ้มเนี่ยมันไม่เข้าบ้านเลยเหรอ
วันนี้ยังอะไรนะพี่
มันไม่เข้าบ้านเลยเหรอคนที่อุ้มอ่ะคนที่ลากอ่ะ
เฮ้ยอะเข้านะพี่ เข้าแบบชิลแล้วออกชิลแบบไม่มีใคร
อ๋อ
ตู้ไหมแยกตู้ปะแยกตู้ปะ
ตามเลย
ได้ได้มันเทนครับมันอันอันนี้แยกตู้ปะหรือว่า
อ๋อ ตำรวจน้อย
อันนี้ไม่รู้แก๊ง
ไม่แยก
คาจอ
ไหนอะครับ
เขาคาจอเขาคาจอ
อ๋อโอเคโอเค
ตำรวจน้อยใช่ปะ
อะอะไรนะครับพี่
อุ้มอุ้มต่อปะอุ้มต่อปะ
เข้าเข้ามาห่อเป๊ะหน่อย
ผมเหรอ
อืม
มันน่าจะเอาเรื่อยๆไอ้บอลนะพี่เพราะว่ามันคือแผนมันก็คือตอนเนี้ยสู้เรื่อยๆจะแบบ เหมือนแบบสมมติว่าเราเราได้มันสองหรือสามคนวันเนี้ยใช่ไหมพี่แล้วเราโดนไปเจ็ดหรือแปดอ่ะคือให้มันไปเลยพี่เพราะว่าเหมือนมันรู้ว่าบัตรประกันฝั่งนู้นเขาน้อยกว่าเราเยอะมากเลย
ไอ้นะครับบาบัส
แบบรายคนแทบจะไม่ค่อยมีอ่ะพี่
แต่คนก็ไม่ควรเสียอยู่ดีป่าวะบัตรอะหายากนะเว้ย
อ่ะอ่าใช่ผมผมก็คิดเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าแบบมาเสียใบสองใบมันก็ถ้าแบบผมยังเฉยๆอยู่กันเนี้ย
ตอนเนี้ยมึง ตอนเนี้ยมึงยังมองว่าเสียได้แต่ว่าถ้าอนาคตมันไม่มีมาขายอะไม่มีมา
อ่าอ่าผมผมคิดเหมือนกันพี่ห้าอนาคตไม่มีนี่แบบลำบากจัดอ่ะ
มึงต้องแบบพลิกแผ่นดินหาเลยเว้ยพวกกูเป็นมาแล้วเว้ยหกเดือนอะ บัตรประกันเพิ่งออกมาหกเนี่ยเดือนเดือนแรกที่มันเพิ่งออกมาเนี่ย
โอ้ แล้วมันมันไม่มีวิธีหาจะจะอย่างอื่นเลยอะพี่
ยืนไง
ยืน เอ เอฟ เค ไงแต่ได้ยากชิบหายเลย
โอ้โห แบบวันหนึ่ง
ใช้แบบเปลืองอะ
ก็ผมก็พยายามประหยัดอยู่อะพี่ก็แบบ มันหลายอย่างอะพี่ก็ไปช่วยเพื่อนเคสเพื่อนบ้างอะไรบ้างอะ
เพราะเราช่วยได้หลายคนไง
มันต้อง วันนี้ช่วยได้แค่คนเดียวเองพี่มันมีประมาณสี่ห้าเคสช่วยได้แค่เคสเดียว ไปไล่บัมไป ยิงอะไรอย่างเงี้ยพี่ให้ปั่นป่วนมันนะพี่แต่ถ้าปืนบวกห้ามันสบายกว่าเนี้ยพี่มันช่วยได้ง่ายอะ
อืม
ยิงล้อมันก็จบอะแต่คือนี้แบบมันลำบากมากเลยกว่าจะยิงตัวได้กว่าจะไปไล่ชนมันได้อะ ยิงล้อให้มันแบบเป๋แค่นี้ก็จบแล้วพี่ เล่นง่ายแล้ว
ใช่
ผมก็เนี่ยผมก็เลยมายืมเงินพี่ก่อนก็แล้วผมอาจจะรอต้นเดือนถ้าต้นเดือนยังไงผมก็โอ้ยไปอีกสองก็บอกยังได้เลยพี่ต้นเดือนอะ
มึงจะยัดเลยเหรอ
ยัดยัดอีกรอบพี่
<laughs> เอาสุดเลยเหรอ
ใช่ ก็ผมคิดอยู่ว่าใครมาจิ้มผมผมก็บ้าใส่อะพี่ เอาให้คุ้มเลยอะ
พาดับเบิลเฮดเกิดดิ
ก็ช่วยช่วยมันอยู่พี่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพวกนั้นนะผมก็จะมาลงด้วยไงทีเนี้ยรอรออยู่รอเวลิสกันอยู่
อืม จะมาทำแก๊งเองหรือว่าทำกายบอล
ทำเองครับ คือใจผมผมทำเองแล้วแต่ถ้าน้าผมมาตอนนี้น่าจะยังทำไม่ได้เพราะว่า น้าเพิ่งมากันอ่ะก็ต้องแบบให้เขาฟาร์มกันก่อนอ่ะ
เงิน อืม
กันน่าจะประมาณ ฟูๆหน่อยก็สองเดือนอ่ะ
แป๊บเดียวสองเดือนอ่ะมึงก็อยู่นี่ไปก่อนไง
เพราะว่า สายเดียวกับผม ใช่ครับผมก็เลยอยู่นี่ช่วยบอลไปก่อนแล้วผมก็จะหาประสบการณ์ด้วย เพราะว่าผมมาแล้วมือใหม่แหละ ถ้าผมปืนบวกห้าผมผมเล่นได้หมดเลยทุกตำแหน่งเลยพี่ แม่งคือตำแหน่งที่พร้อมทุกอย่างอะพี่
เล่นทุกแก๊งปะ
อะอะไรนะพี่
เล่นทุกแก๊งเลยปะ
ได้ทุกแก๊งเลยพี่
ใช่เหรอ
ออกแบบนี้มันมันไม่แน่พี่อนาคต
หมายถึงแบบใส่ทุกแก๊งเลยปะ
เพราะว่าผมก็ ผมก็มีความคิดอยู่ว่าถ้าอนาคตผมผมพร้อมผมก็ลุยอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่ ผมคิดว่าเกิดมาทั้งทีมันก็ต้องใช้ชีวิตกันให้คุ้มอะพี่
เออถ้ามีคนคิดอย่างนี้สักสิบคนในประเทศก็ดีนะสักสิบคนเป็นหัวแก๊งอ่ะ
เอาพี่อยากได้ความรู้สึกตรงๆจากผมกับพี่ห้ามทำอะไรผมปะล่ะ
อ่ะ
ถ้าผมพูดตรงๆอะ
อืม
อ่ะเอาพี่พี่พี่รับปากก่อนดิ
เดี๋ยวกูไม่ทำอะไรมึงหรอก
อ้าววันหนึ่งผมพร้อมผมใส่พวกพี่แน่ไม่ต้องห่วง
ใช่เหรอ
ใช่
เออก็ดี ไหวเปล่าคนพอเปล่า
ถ้าตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจในชุด Diamond Head อะดิ ต้องรอพวกน้าผมมาก่อนอะ
ก็คือมั่นใจในชุดน้าตัวเองมากเลย
มันมันไม่เชิงว่ามั่นใจอะมันดูแบบอยู่ด้วยกันมานานมันเป็นงานมากกว่า
รู้ใจใช่ไหม
พวกพวกนี้มันดูแบบเยอะกับมันไม่มีคุณภาพอะ เหมือนแบบมารวมตัวกันเป็นงั้น
ให้สามเดือน ถ้าน้าเองมาแล้วอะให้สามเดือนเต็มที่อ่ะ
สามเนี่ย สามเดือนเหรอ
อืมมีบ้านมีอะไรแล้ว
ได้ครับ ถ้าวันนี้ผมมีบ้านนะ
อืม
วันนี้ผมมีบ้านแล้วมีอาวุธพร้อมอะแต่คนผมอาจจะไม่เยอะนะเต็มที่อาจจะได้แค่ยี่สิบยี่สิบหรือสามสิบอะ
มึงก็ มึงมึงคนไม่เยอะมึงสู้ไม่ได้หรอกกูบอกให้ถ้ามึงคนยี่สิบอะมึงสู้ที่นี่ไม่ได้หรอก อันนี้พูดตรงๆด้วยเก่งแพ้จำนวนนะเว้ย
ใช่ครับผมผมก็ แต่ผมมองว่า มันมันก็ยังมีพอมันมีวิธีมันก็มันก็ยากอย่างที่พี่คิดอย่างที่พี่บอกอ่ะ ก็เปรียบเสมือนตอนนี้ดีจีโดนพวกผมมาแบบไม่กล้าออกมาเล่นนอกบ้านไม่กล้าแหลมเลยอะ
อืม
เหมือนว่าตอนนี้มันไล่เก็บตัวหลุดไปทีนิดของผมอะพี่
ใช่
แต่ถ้าบ้านเท่ากันเมื่อไหร่อ่ะคือไอบอลมันแบบบุกบุกเอาตายเลยอ่ะพี่แต่ตอนนี้คือแบบบ้านมันค่อนข้างที่จะแบบ กระหลัวมากอะพี่คือแบบมันไร้ประโยชน์มากเลยบ้านไอบอลกันเนี้ยผมพูดตรงๆเลยพี่ แทบจะไม่มีประโยชน์เลยบ้านอ่ะเหมือนมีเหมือนไม่มีเลยอันนี้ผมจากความรู้สึกผมเลยนะ
อืมอืม
ประตูกระดาษเนี่ยไม่ไม่ไม่มีจะปิดเลย
กูก็เคยคิดแบบมึงนะตอนแรกอะคนน้อยอะ
มันต้องใช้รถ เพราะผมถามนิดนึงได้ไหมพี่อันนี้อันนี้ผมผมไม่รู้จริงผมผมคิดไม่ออกเพราะอะไรพี่ไอ้คนน้อยเนี่ย มันมีเรื่องของอะไรอ่ะพี่ทรัพยากรอย่างเงี้ยเหรอพี่เรื่องจำนวนคนเนี่ยเหรอพี่
ไม่ก็รู้ใจเหมือนมึงนี่แหละ เรามั่นใจไง แต่เราไม่ไหวเว้ย
ไปถึงไปไฟท์เหรอพี่
เออ
เข้าใจพี่ว่าต่อให้รู้ใจไหนคนเยอะแม่งก็ไม่ไหวจริง
กูยี่สิบมันสี่สิบอะ ที่กูโดนมา
ๆแต่ผมก็เข้าใจสไตสไตล์พี่นะ คือแบบพวกพี่แบบคนน้อยก็จริงแต่ก็คือไม่ไม่ไปยอมแบบ คือไม่แบบจริงมันมีวิธีเล่นของมันอยู่นะพี่แต่ผมเข้าใจว่าพี่อะว่าพี่แบบ
ใช่
เส้นทางแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะ
ล่าสุดที่กูก่อนก่อนที่จะรับคนเพิ่มอะโดนเท่าไหร่วะสกอตอะแปดสิบอะ
โอ้โห
แปดสิบต่อยี่สิบอะ
เสียไปเยอะเลย
คนใน รายชื่อเขาประมาณแปดสิบมั้ง แต่ว่าคนในแก๊งเขาประมาณสี่สิบห้าสิบมั้ง อืม ยังไม่ไหวเว้ยอันนี้พูดตรงๆไม่ไหวจริง
มันจำ จำกันได้ทุกคนไหมเนี่ย
คนเยอะมันก็มันก็มีข้อดีข้อเสียอะ
มัน มันดูไอ้นี่ไปอ่ะพี่มันเยอะแบบ ถ้าพูดในเชิงของมุมมุมผมก็คือแบบมันดูแบบเมาชนะเกินไปมันต้องแบบ รับมาด้วยคนเพราะแบบ คนที่เราอยากได้จริงๆอ่ะ
อืม
อันนั้นมันดูแบบว่ารับมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่แบบผสมกำลังอย่างเงี้ยพี่ พอไม่มีอะไรก็แยกย้ายอย่างงี้เหรอ
ก็คงฟาร์มมั้งแก๊งไหนที่มันระบบดีก็ดีไปเลยไง คนเยอะอะ
ใช่ ถ้าไม่ถ้าอย่างตอนนี้แล้วมันเฮดก็ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะดิ
ใครเป็นคนตัดสินใจแล้วคนเข้าแก๊งวะ
ไอ้บอลมันถือคติอย่างหนึ่งพี่ถ้าชอบใครมัน ปั่นดีหรือไอยินดีก็เอาเลยพี่
อ๋อเอามาปั้นเหรอ
มันเป็นสน มันไม่ใช่ใช่ แก๊งมันมันอยู่อยู่แล้วสนุกนะพี่มีแต่คนปั่นร่วงๆนั่นเลย
อืมฮาดี กูไปเยนแป๊บเดียวกูยังฮาเลยอ่ะ มัน
ผมเชื่อว่ามันพัฒนาได้นะพี่พวกมันเนี้ยอาจจะต้องแบบใช้เวลาหน่อยอะ
อืม ได้อีกฟิลหนึ่งอ่ะ
ค่อยๆจูนกันไปอ่ะ มันเป็น
จากเราเคยแบบจริงจังไงจากเราเคยจริงจังมาแล้วมันอยู่แก๊งนี้มันสนุกไงมันเฮฮา
feel แบบโดนกด พี่ไม่เราลองมาสัมผัสดูได้พี่แล้วพี่จะพอปวดหัวแม่งมาเลย ปวดหัวจริง คือแบบ ไอเดี๋ยวก็สั่งลุยเดี๋ยวก็สั่งถอยวนแม่งอยู่แค่ไม่กี่ทางอ่ะ
ทะเลาะกันระหว่างไฟด้วยไอ้เหี้ยใช่ปะ
ใช่ใช่อุ้ยกับวันนี้เสียดายมากเลยพี่แม่งโดนบุกบ้านมาแล้วแบบ คือไฟนั้นอ่ะเรื่องไฟแม่งดีมากเลยนะแต่แค่แต่เดียวแม่งไม่มีใครห่อแล้วก็อุ้มไง แปลว่า คืองงมากพี่แบบเหมือนจะชนะเหมือนฝั่งผมอะแม่งประสิทธิชนะสูงมากเลย
เออคนมันน้อยกว่าใช่ปะ
แต่แต่กลายว่าพวกผมไม่ได้อุ้มสักคนพวกมันพวกมันได้อุ้มพวกผมไปห้าคน
อ๋อเพราะมันไปก่อนนะ
ใช่คือพวกผมตีอย่างเดียวไง
เออหมดเลยนะใช่ไหม
ไม่ไม่เอ๋อหมดพี่ก็คือโดนไปสามหรือสี่คนมั้งพี่
ไอ้บอสใช่ปะชุดชุดชุดแรกของไอ้บอสใช่ไหม
ใช่ครับพี่
บอสบอสจำได้ว่าก่อนเรียที่เรา fight อะ เรา fight เรา fight กันได้อะไรนะแบบกดดันแม่งแบบพวกมันสู้ไม่ได้เลยเรื่อง fight อะกลายว่า fight ไปเราไม่ได้อุ้มพวกมันสักคนเลย คือแบบตีกันอย่างเดียวอะพี่ห่วงตีกันอย่างเดียวอะไม่อุ้มสวนเลยอะ คือฝั่งว่าเขาคือแบบ ดันมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ใครร่วงเมื่อไหร่เขาก็ห่อศพห่อห่อศพแล้วก็แบบถอยไปเรื่อยเหมือนว่าเหมือนว่า
ถอนเลย ใช่ไหม ถอนเสร็จถอนเลย
fight ไปเรื่อยๆอะพี่ fight แรกไปเลยอะ กลายว่าฝั่งพวกผมคือไม่กะไม่แลกเลยอะคือกะไปอย่างเดียวอะ
อืม
เอาพูดตรงเลยนะพี่แบบแก๊งผมมันมีรถอยู่แค่ไม่กี่คันแต่ผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวนะถ้าแบบไปแล้วอุ้มไปมันก็แบบมันก็หลายๆเคสมันก็รถกำขนาดไหนมันก็มันก็ลากได้ปะ
ใช่ ต่อ
ยิ่งเคสมายิ่งยิ่งยิ่งมีโอกาสเยอะนี่
ใช่ใช่มึงปั่นจักรยานยังเอ๋อเลยนะเว้ย
จริงอันนี้ผมว่าผมว่าจริงนะเพราะว่าเหมือน
ถ้าเคสเยอะ
ตำรวจเขาจะไปชอบไปไล่เคสบนเขาของหน้าบ้านดีจีก่อน ที่เหลือแม่งคือเล่นง่ายเลยพี่
ใช่
ที่เหลือฝั่งพวกมันแบบไปขับรถเล่นในเมืองเล่นง่ายเลยไอ้เหี้ยนั่นคือแบบปั่น
มันจะมี มันจะมีคนขับวนรอบบ้านไง
ปั่นป่วนอยู่แค่นั้นนะพี่คือขึ้นเขาลงหลังบ้านวนอยู่งั้นขึ้นเขาวนอยู่หลังบ้านอย่างเงี้ยแล้วตำรวจก็ไปวนอยู่งั้นนะพี่
อืม
ตำรวจเขาจะเอาเคสเดียวอ่ะ
ปิดทีละเคสไง
ใช่ใช่
แล้วบอลดีขึ้นปะเป็นหัวแก๊งดีขึ้นปะ
อันนี้ บอลเหรอ ดูมัน ตอนนี้เหรอผมผมไม่ค่อยรู้จักมันมากอะ ว่าผมเพิ่งมาอยู่แก๊งมันครั้งครั้งแรกด้วยอะพี่
แต่รู้จักมานานแล้วเหรอ
จากจากเคยรู้จักมันมานานแล้ว
ที่ที่เก่าใช่ไหม
เว้ย เมื่อก่อนเลื้อนกว่านี้อีกไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเลื้อนกว่านี้อีก
ใช่เหรอ
มันเลื้อนแบบปัญญาอ่อนเลยอะ แต่แต่แต่มันดีนะตอนเนี้ยที่ผมเห็นอะตอนมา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 แฟม
ดีขึ้นเยอะปะ
เยอะเลยเยอะเลยมันดูแบบ มันดูมันมีความคิดมากขึ้นอะมันดูแบบไม่ไม่ได้เลื้อนแบบเมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนมันเลื้อนจริงนะมันเลื้อนแบบสุดๆเลยอะ
ใช่เหรอตอนที่เองเล่นกับมันนะนะ
ใช่
โตขึ้นมาดูโตปะ
โตขึ้นนะแต่บางทีมันแต่แต่มันข้อดีของมันคือมันรักเพื่อนนะพี่แต่ข้อเสียคือมัน มันแบบยังไงอะมันดูบ้าๆบอๆอะ มันบอกว่ามันฉลาดจริงๆมันแล้วมันโง่นะจริงๆอะเออความคิดผมอะ
มันอยู่เนี่ยที่นี่เปลี่ยนมันไง
ที่นี่อ๋อก็ผมว่าเปลี่ยนมันเยอะเลยอะ ดูมันดีขึ้นกว่านั้นเยอะเลย
ทั้งคู่อะทั้งไอ้บอลทั้งไอ้ตั้มอะ มาแรกนี่โคตรเปรี้ยวเลยไอ้สองตัวเนี้ย เป็นน่าจะเป็นแบบยุคที่มึงเจอมันอะ มาครั้งแรกอะ
อืม แล้วสมมติว่าพี่แจงถ้าสมมติว่าคนถือเงินมาเนี่ยพี่ให้ผมยืมแบบ ยืมไหมพี่สิบล้าน
ถามเขาเลยมึงถามเขาอะ
ใครใครเป็นคนถือเงินนะครับพี่
บอสไงพี่สมชายไง
เขาไม่ค่อยเข้ามาเลยเหรอครับพี่สองวันนี้
เอามาช่วงบ่ายดิ
อ๋อช่วงบ่ายใช่ปะ
มึงมาช่วงบ่ายก็ลองโพสต์ถามเขาดูอะแบบโพสต์หาเขาอะ
ได้ครับ
เออ ลองคุยกับแกดูอะ
เยอะมาใกล้กันเนี่ยพี่แล้วเดี๋ยวต้นเดือนผมอัดคืนอยู่ละ
ลองไปคุยกับแกดูอะ
แค่ ผมก็ไม่รีบนะแต่พอแบบมาเจอสถานการณ์อย่างนี้แบบ ถ้าขึ้นได้อยากขึ้นก่อนนะพี่จะได้ช่วยเพื่อนสบายหน่อย
อืม เข้าใจอยู่
แล้วพี่ทำอะไรเนี่ยพี่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเหรอพี่
จะไปดูไฟท์เมื่อกี้ไปหน้าบ้านดีจีไม่เห็นมีอะไรเลย มันมันไม่ชนเลยเหรอ
เอาจริงๆนะ ผม อ่าไม่ชนเลยพี่แบบเล่นเชิงอ่ะพี่อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ ไม่รู้เพราะว่าเพราะอะไรอ่ะคือเขาเล่นเชิงมากเลย คือไอบอลพูดกับผมไปเยอะมากนะพี่ว่าสี่จักรพรรดิแม่งแบบ หวือหวาแบบ แบบแม่ง
ก็คือถ้าถ้ามันไม่มีไอ ข้อข้อกำหนดมาของไอ้ทั้งไอ้บอลและไอ้บ๊อบอะ ก็ว่ามันจะเล่นปกติไปแต่นี่ต่างฝ่ายต่างเอาชนะมันก็ต้องเอาทุกวิธีมาเล่นอะ
เข้าใจพี่มันก็เลยแบบในความคิดผมก็ยังมองเหมือนเดิมพี่ว่าสี่จักรพรรดิมันก็แบบเฉยๆสำหรับผมอ่ะสำหรับผมนะ
อืม อืม
ว่าการเล่นอย่างเงี้ยแม่งแม่งไม่ต่างอะไรที่ผมเจอมาเลยอ่ะ
มึงก็ลองมาเล่นกับพวกกูดิบอยบอลอะ
เห็นได้ว่าแบบว่าอย่างพวกพี่อย่างเงี้ยเจอเท้าพวกพี่ก็ไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็คือเอาหมดอ่ะ แบบอารมณ์แบบว่าตีให้แม่งแบบว่าจนแม่งไม่มีข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือมันต่างฝ่ายต่างต้องการชนะเว้ย อันเนี้ยคือมันก็มันก็ต้องงัดทุกวิธีอะ ที่เล่นได้อะ
แต่บอลมันก็เสนอนะพี่เท่าๆก็ได้นะคนอ่ะ มันก็เหมือนแบบไม่รับข้อเสนออะไรทั้งนั้นทั้งนั้นเลยพี่ไม่รับทุกอย่างที่บอลเสนอเลย
เออ
ไอบอลเสนอแบบว่าแบบ มันมันผมเข้าใจมันนะมันเหมือนว่าตอนเนี้ยมันอยากได้แบบว่า มันไม่ได้แบบอยากชนะแบบโดยที่แบบว่าชนะแบบไงพี่ชนะแบบสมเพชอะพี่มันอยากชนะแบบ แบบพิสูจน์ไปด้วยว่าแบบแม่งชนะสี่จักรพรรดิจริงๆอะ
แต่วันนี้มึงโดนยับเลยนะวันเนี้ย
อ๋อใช่ใช่วันนี้โดนยับเลย
<laughs> โดนยับจริงนะ
จริงอันอันนี้ยับจริงเพราะ ไม่รู้ว่าแก๊งมันก็ยังจูนไม่ติดกันด้วยอะพี่
ใช่เหรอมันจูนไม่ติดอีกเหรออยู่ด้วยกันมาโคตรนานเลยไหมเหรอมีมึงเข้าไปคนเดียวไม่เหรอคนใหม่อะ
โอ้ ผมก็งงวันนี้ทำไมมันไม่มันไม่ห่อศพกันมาบอสแก๊งเราอะ
ไม่เบิกรถไงพี่ ตำรวจมาเร็ว
ตำรวจมาเร็วสองไฟเลย
มันจะเอามดคิวเปล่ามันจะไปเอาสองหมื่นเปล่ารางวัลอะมดคิวอะไฟนั้นสองหมื่น มึงต้องจูนใหม่อะมึงต้องคุยกับมันใหม่อะ
มันผมออกหน้าออกตาไม่ได้พี่มันไม่มีใครมาเชื่อผมหรอกพี่
ไม่มึงก็ลองแนะนำไอ้บอลดูมึงก็ลองนั่งคุยกับไอ้บอลอะ
ผมบอกมาแล้วพี่แก๊งมันฝีมือมันดีแค่แบบ มันโหแบบกระหายอะพี่ซอมบี้อะ พี่เห็นฝูงซอมบี้ปะกระหายอะ แบบไม่มีคำว่า teamfight อะ แบบ โนเนียกันอย่างเดียวอะ
เออ คน หัวเป็นไงมันก็เป็นงั้นแหละอันเนี้ยจริงๆเลยอันนี้ใช้ได้เลย คนในทีมก็เป็นอย่างนั้นอะถ้าหัวหัวแก๊งเป็นงั้นมันรวมกันหลายหัวด้วยเว้ยหลายแก๊งไง
ใช่
มันก็เลยแบบไม่รู้จะฟังใครอะระหว่างหัวปัจจุบันกับหัวคนที่เคยเป็นหัวมาก่อนอะ
ก็เอามัน ยากอะพี่ให้จะให้มันแบบมันดีอะเพราะว่าแต่ละคนที่มันรับมามันก็ นโยบายมันนะพี่ มันไม่ได้เน้นตรงนั้นไงพี่
เออ
มันเน้นแบบเข้ามาปุ๊บเออเดี๋ยวแบบมาจุนๆด้วยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่มันต้องใช้เวลาจริงๆพี่ถ้าจะถ้าจะรับคนแบบแบบนี้มา
เออ
แต่ตามผมมันก็ไม่ได้แย่นะพี่แต่แค่มันต้องใช้เวลามากๆเลยอะ
มากๆเลยอะ
มันมันต่างจากคนที่แบบเป็นงานแล้วแบบ รู้ว่าหน้าที่ต้องทำอะไรอะ
เออเออจะออกแล้วใช่ป่ะคุกอะ
อีกประมาณห้าทีพี่ยังคุยได้อยู่ครับ
เออ
เบื่อไหมเฮ้ ไม่มีคนมาแบบ ไอเนี่ย
ไม่หรอกตีมาครึ่งปีอะติดต่อกันอะ
อ๋อมีแบบพวกแจ๋วๆมามาพี่
รอแก๊ง ก็ทำตอนนี้เวลามันกำลังทำงานอยู่ไง รอเวลาถึงเวลารอถึงเวลา พวกแก๊งใหญ่ๆมันก็มีแก๊งที่แบบคนเยอะๆอะ ที่มันอยากเล่นอะ แต่หลายแก๊งมันไม่ไหวไง
พี่ยังไม่รู้ว่าไม่พร้อมเหรอ
อืม ทีนี้แล้วถ้ามันพร้อมหมดตัวแก๊งวันนั้นมันก็ กูจะไปเหลืออะไรอะตรงนั้นอะใช่ปะล่ะ
อันนี้ก็จริง
มันไม่มีใครพร้อมเลย มันเพิ่งโดนมาด้วยแหละมั้งมันก็เลยแบบไม่กล้าไม่กล้าหือเท่าไหร่
เห็นบอลบอกอยู่ว่าเสาร์เอ่อ จันทร์อังคารหรืออะไรนะพี่
เสาร์อาทิตย์
หรือเสาร์อาทิตย์นะพี่เสาร์อาทิตย์เขาเพิ่งโดนพวกพี่มานี่
ใช่
กับพวกเอสซีด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่
งั้นแค่เดือนเองป่ะพี่เหมือนแบบยังแต่ตอนนั้นแสดงว่าซักกันหนักเลยเดพี่
ใช่ใช่ โหเล่นกันเละอะ แบบมึงมาตอนเที่ยงเงี้ยมึงไม่ได้มึงอยู่ในบ้านได้มึงถ้ามึงดิสในบ้านอะมึงตายอะ มึงเข้ามามึงตายอะ เล่นกันอย่างนั้นเลยเฮียเล่นเฮียแบบทุกอย่างอะ
ตอนนั้นคือแบบประกันคือหายากกว่านี้ใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วคือมันดักจุดไง ถ้าช่วงบ่ายๆเงี้ยถ้าใครมาแก๊งไหนมาเยอะมันสบายกว่ามันดักจุดได้ไงตำรวจน้อยด้วย
เอาเออดึงแล้วก็ดักจุดใช่ไหมพี่
ใช่ มันต้องลองอาวุธหายดูอะทีเนี้ย
เดี๋ยวผมส่งโลให้พี่ใกล้ออกแล้วอีกสี่นาที พี่พี่ หายหายผมก็ก็งอมอ่ะพี่
เดี๋ยวเจอกันไปละ
ครับพี่เจอกันครับ